ไปดูเรื่องของสุขภาพกันหน่อยนะครับทุกวันนี้เนี่ยเรื่องของสุขภาพของเราไม่ได้มีแต่แค่บ้านแล้วก็โรงพยาบาลเท่านั้นนะครับเดี๋ยวนี้หลายๆอย่างถูกยกมาอยู่ในโทรศัพท์มือถือ
ใช่ฮะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับผู้ช่วยดูแลสุขภาพเพียงแค่สัมผัสแค่ปลายนิ้วผ่านแอปพลิเคชันสมุดสุขภาพหรือว่า Health Book นะครับที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขานำระบบเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้เพื่อจะยกระดับมาตรฐานการดูแลสุขภาพของประชาชนด้วยบริการที่หลากหลายและก็ครอบคลุมทุกช่วงวัยเรียกได้ว่าตั้งแต่แรกเกิดจนถึงวัยชรากันทีเดียวครับ พาไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับสำหรับเรื่องของแอปพลิเคชันนี้นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยนะครับซึ่งท่านก็ไปเป็นประธานเปิดตัวแอปพลิเคชันสมุดสุขภาพนะครับโดยคุณหมอเนี่ยบอกว่าสมุดสุขภาพเป็นการพัฒนา mobile platform นะครับให้ผู้ใช้เนี่ยได้บันทึกข้อมูลแล้วก็วางแผนในเรื่องของการดูแลสุขภาพซึ่งจะช่วยประเมินตนเองแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพให้มีสุขภาพอนามัยที่ดีแบบวิถีใหม่นะครับ ทีนี้ไปดูกันหน่อยคือเขาเนี่ยแบ่งออกมาเป็นสมุดที่เป็น4สีด้วยกันนะครับคุณผู้ชมสีแรกเนี่ยคือสมุดสีชมพูหรือว่าสมุดสุขภาพแม่และเด็กนะครับที่จะเป็นผู้ช่วยในการดูแลสุขภาพของแม่และก็ลูกตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ5ปี ขยับขึ้นมาหน่อยครับเป็นสมุดสีเหลืองนะครับสมุดสีเหลืองนี้เนี่ยจะใช้ในกลุ่มวัยเรียนตั้งแต่6ปีจนถึง18ปีซึ่งจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาพร่างกายตั้งแต่การเจริญเติบโตเรื่องของฮอร์โมนเรื่องของเพศความเครียดแล้วก็วิธีป้องกันพฤติกรรมเสี่ยง ขยับมาหน่อยนะครับเป็นสมุดสีแดงซึ่งจะใช้ในคนที่อายุช่วง19ปีถึง59ปีจะเน้นให้ความรู้ในเรื่องของการดูแลพฤติกรรมสุขภาพและก็ประเมินสุขภาพในการทำงานและสุดท้ายครับสมุดสีฟ้าที่ให้ความรู้กับผู้สูงอายุตั้งแต่60ปีขึ้นไปจะเน้นในเรื่องของการดูแลสุขภาพให้มีสุขภาพที่ดียืนยาวแล้วก็ช่วยประเมินภาวะความจำเสื่อมและความถดถอยของร่างกายด้วยสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจอยากจะลองประเมินสุขภาพตัวเองหรือว่าจะบันทึกเรื่องของสุขภาพตัวเองก็สามารถไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้นะครับสามารถไป search คำว่าสมุดสุขภาพสามารถ search ได้ทั้งใน Android แล้วก็ระบบ iOS นะครับ